บ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มารยาทงาม
อ่า <laughs> โอเค
เป็นไงบ้างวันนี้เรียนตู้เซฟสนุกไหม
เอาใหม่
สนุกครับได้ความรู้เยอะเลย
สนุกดี
ครับ
ได้ความรู้เยอะเลย
พี่ยุทธยากไหม
ยากแต่ว่ามีน้าๆเขาช่วย
นานๆเลยเหรอ
และผอทั้งช่วยโอ้พอ
เล็กเล็ก
แล้วพี่เวียงยากไหมพี่เวียงยากไหม
มีความรู้
เออก็ไม่ไม่ไม่ยากครับ
คิดว่าเราจะสามารถสามารถรับงานได้เนอะ
มี
รับได้ครับเขามีทีมงาน
มีทีมงานเลย แล้วพี่ยากไหม
ช่วยๆกันครับ
ครับไม่ยากครับไม่ยากครับ
ที่เราทำมารู้สึกว่าไหนยากที่สุดครับ
ตู้เซฟนี่แหละครับยากสุด
จริงเหรอ
จริง
เออก็โอเคผมเคยสอนมาหลายคนนะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำได้ดี แล้วพี่พี่ตู่ล่ะ
ครับ
ตกลงจะลาออกไหม
เดี๋ยว
ดูก่อน
ขอดูอีกสักสมัยหนึ่งก่อน
ผักดี
สมัยสมัยนี้มันเกษียณไปแล้วเดี๋ยวเผื่อเขาจะทำได้ดีมั่ง
ลาลา มีอะไรอยากแนะนำช่างกุญแจบ้างไหมที่เขารับงานโปรดิวเซอร์
ขอให้มีความซื่อสัตย์ครับ
อ่ะพี่เวียง ใช่ไหม เออผมเคยเล่าเรื่องหลายๆอย่างให้ฟังอะนะโปรดิวเซอร์ต้องมีความซื่อสัตย์ใช่ไหมใช่ไหมพี่อโน
ครับครับผม
ใช่ไหมมีอะไรจะฝากถึงน้องๆพี่ๆไหม
ก็ถ้าเกิดมีงานตู้ทรงตู้เซฟก็ติดต่อมาได้เลยครับ
ทีมงานเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม มั่นใจ
มั่นใจ
มันจะ
สุดๆ สู้ๆ
สู้แล้ว